สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวทูทุกท่านนะครับ วันนี้มาชม รถไถ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับผม นะครับสงสัยน่าจะดันต้นไม้นี้ครับผม มาชมกันนะครับผม โอ้รอเลยครับ เอ็ม ยู สี่เก้า น่าจะ ใช้เกียร์สี่โลนะครับผม โอ้โหแรงจัด นี่ครับผม คันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็ชอบเหมือนกันอยู่นะครับรุ่นนี้ แรงอยู่นะครับรุ่นนี้ผมว่า ใครที่ชอบแบบว่าอยากได้ใหญ่กว่า แอล ห้าสิบ นิดนึงครับผมว่าคันนี้พอดีนะครับ แต่น้ำหนักรถ อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับผม เหมาะสำหรับงานไร่นะครับคันนี้ งานนาก็ลงได้นะครับผม ผมก็อยากได้รุ่นนี้เหมือนกันนะครับผม ถ้าไม่รุ่นนี้ก็ เอ็ม หกสิบสอง นะครับมีสองรุ่น ก็ เอ็ม หกสิบสอง มันลงงานนาได้ด้วยนะครับผม คันนี้ก็ลงได้ครับเพราะว่าน้ำหนัก น้ำหนัก เอ็ม หกสิบสอง น้อยกว่า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ว่าผมจัดมาเผื่อแบบว่าฝนตก อ่าบางทีฝนตกลงนาลม ลงนาน้ำครับลุยๆนะครับ คันนี้ก็ลุยได้ครับ แรงจัดนะครับคันนี้ แต่ก่อนมี แอล สี่เจ็ด นะครับ อันนี้น่าจะไป ไม่รู้ว่าไปเทิร์นเอาคันนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้รถน่าจะเดิมๆนะครับผม น่าจะดันสี่โลนะครับ มา มาชมกันต่อนะครับผม เกียร์สี่โลก็เท่า ก็เท่ากับว่า แอล ห้าสิบ เกียร์หนึ่งครับ สี่โลของสี่เก้านะครับ เพราะว่า รอบเกียร์มันเร็วนะครับ บางคนก็ว่าไอ้สี่เก้าอื่นนะครับผมก็ไอ้ ก็ไม่แน่ใจนะครับต้องถามเจ้าของรถนะครับ นี่ครับต้นไม้ที่ว่ามันตายแล้วครับ ผมว่าไม่แน่ใจนะครับผมว่ามัน ไม่มันไม่เหมือนสี่โลนะครับผมว่ามันน่าจะสามโล เพราะมันมันช้าอยู่นะครับผมว่าสี่โลมันเร็วกว่านี้ น่าจะสามโลนะครับนี่ประมาณนี้ ว่าเวลาถอยมันก็ช้าๆเฟืองมันหอนนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่ ผมก็สงสัยอยู่ถ้าผม ออกคันนี้มาเวลา เวลาไถนา เหมือนแบบว่าวันที่ว่ามีฝนตกแล้วก็มีงานไถนี่ผม ผมก็ไม่ค่อยอยากไปนะครับผมกลัวจม ถ้าไปรถหลายๆคันก็ น่าไปอยู่ครับ